มาดูเรื่องของนวัตกรรมกันบ้างดีกว่านะคะ หนุ่มนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะที่ซึ่งเป็นชาวอินเดียเขาได้มีการประดิษฐ์คิดค้นเป็นหุ่นยนต์ที่คนเนี่ยสามารถสวมใส่แล้วก็บังคับได้อย่างสำเร็จเลยนะคะ ซึ่งแรงบันดาลใจในการที่ประดิษฐ์ครั้งนี้ก็คือมาจาก Iron Man ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คุณเห็นถูกแล้วล่ะค่ะ
โทนี่สตาร์ค
นี่ตบมือกันใหญ่เลยนะคะ เขาชื่อยาวมาก หนุ่มคนนี้ชื่อว่าวิลมานโกวินมานีกันดัน อย่าถามอีกครั้งนะคะ
อืม ครับ
วิลมานโกวินมานีกันดัน
อืม
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 เขาช่วยกันสร้างหุ่นยนต์นะคะที่ใช้งานได้จริงในลักษณะที่แบบเป็น robosuit หรือว่าหุ่นยนต์ที่ต้องมีคนสวมใส่เพื่อบังคับค่ะ แล้วก็หุ่นตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Generation 2 ภายในเนี่ยติดตั้งระบบแรงดันอากาศนะคะที่ช่วยให้ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะยกของหนักได้มากถึง 150 กิโลกรัม แต่มันไม่ได้สามารถเดินได้อย่างรวดเร็วนะ ก็จะเดินแบบว่าเชื่องช้านิดนึง เนื่องจากว่าด้วยน้ำหนักตัวของมันเนี่ยหนักถึง 100 กิโลกรัมค่ะ
อ๋อเนี่ยตะกี้หน้าตาของนายวินมานตะกี้นะวิลมาน
วิลมานโกวินมาดิกันดัน
อ่าตะกี้เห็นหน้าละ
<laughs> น่าละนะ
อ่า
ซึ่ง ทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าคิดว่าเขาเนี่ยจะพัฒนาประสิทธิภาพด้านการเคลื่อนไหวให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ แน่นอนว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยบินแล้วก็ยิงเลเซอร์อย่าง Iron Man ได้จริงๆนะ นั่นเป็นเพราะว่าทางทีมงานตั้งใจที่จะพัฒนาเจ้า
อืม
Generation 2 เนี่ยเพื่อให้ใช้ในงานทหารหรือว่าอุตสาหกรรมมากกว่า
อืม
ที่สำคัญหุ่นตัวนี้ใช้งบประมาณในการสร้างนะคะ ทั้งตัวเนี่ย 50,000 รูปี
อืม
หรือ 25,000 บาทเท่านั้นเอง ทั้งหมดเนี่ย 25,000 บาทค่ะ
อืม หรือว่าย่อมเยาวมากในราคานี้นะฮะ
ดูสิ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเชื่อว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่องน่าจะใกล้เคียงได้นะครับ
ค่ะ นะ
อืม
คนไหนคือวิลมานโกวินมาดีกันดัน
คน
คนใส่หรือคนกำลัง
เออ
ถือไมโครโฟน
แยกไม่ออกจริง
หน้าก็เหมือนกัน <laughs> หน้าแบบใกล้
ๆก็เหมือนกับเวลา ชาวต่างชาติเขามาเห็นคนไทยก็แบบก็หน้าเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยเออเขาจะแยกไม่ค่อยออก
ค่ะ เอาเขาแยกไม่ออกเนาะนี่ไง
ใช่ อืม
วิลมานโกวินมาดิกาดัน
อืม <laughs> อ่ะ
<laughs> เออ